แก่ขารุ่นอะไรคะ
รุ่นนี้สุดยอดกว่าเพื่อนโรเยน จังหวัดอื่นก็ไม่มีแล้วก็จ้างกิโลขายเก่งหมดแล้ว
มาดู
แปดรอบสนามขอให้โชคดีครับ แปดรอบสนามขอให้โชคดี บนคาถาเมียน้อยไปเลยบนคาถาเมียหลวงไปเลย ไอ้ยาละครับกูเหลือจากเอียนแต่ต้นนี้แม่พลูกูเนี่ยตามแต่เลย มันตัดสายโยนแล้วกูกันการันตีมาเรียบร้อยแล้วนะเตรียมพร้อมไปเลยแต่ก่อนจะถึงวันนั้นนะครับสิบสอง สิบสามนี่เจอกันก่อนที่ตลาดจินตาการ์เด้นนะครับ
ผู้นำของเราเป็นใครคะรอบแรกมันเป็นรุ่นบัก
โรเยนครับ standby เลย ครับสิบสอง สิบสามนี้ไปเจอที่ตลาดจินตานะครับแล้วก็สองสามด้วยจินตาการ์เด้นเหมือนเดิม แม่จุดใจทุกสนามครับ
รอบแล้วนะคะ ยี่สิบแปดสิริพงษ์หมายเลขยี่สิบสี่ชาญชัยหมายเลขสามสิบสามบอยหมายเลขยี่สิบแปดกิติศักดิ์หมายเลขสามสิบแปดเทศสริศค่ะและหมายเลขเจ็ดสมชาย สิบห้าคันนะคะ ชนะหมายเลขเก้าสิบสี่โจสีนิ่มค่ะหมายเลขเจ็ดสี่โกสิบหมายเลขยี่สิบสองกิมทิวหมายเลขยี่สิบแปดสิริพงษ์หมายเลขยี่สิบสี่ชาญชัยหมายเลขสามสิบสามบอยหมายเลขยี่สิบแปดกิติศักดิ์และต่อท้ายสามสิบแปดเทศฤทธิ์หมายเลขเจ็ดสมชายเพชรสีม่วงค่ะทั้งหมดสิบห้าคันนะคะ
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทมึงไม่ผ่อนกูประยุทธ์ถึงเงินฮ่า
แล้วไปยุ่งพูดเผื่อนก็กันดูเลยล่ะ ให้เอ็มดีก็ประกาศแต่เที่ยงก็ว่า มาแล้วผ่านพ้นไปแล้วพวกแกรอบไหนแล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ยี่สิบแปดนะคะสิริพงษ์
ทุ่งแจ้งโรเยนซิง
ไต้ลาว ยี่สิบสี่ชาชัยค่ะสามสิบสามบอยยี่สิบแปดกิติศักดิ์และต่อท้ายนะคะสามสิบแปดเทศฤทธิ์และเบอร์เจ็ดสมชายค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นรถไฟยามาฮ่า
Standby นะน้องบีร้อยสิบซีซีบางลมโรเยนกำลังจะหมดรอบแล้ว
ค่ะสิบห้าคันเหมือนที่ประกาศไปนะคะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
แช่แช่แช่เหยียดแหม หน้าตาอะไรบ้าง เออไอ้นกตายโดงเลย ลงยากไม่พี่เลย โอเคโอเคเดี๋ยวจะจัดการเคลียร์สนามก่อน
เหลืออีกสองรุ่นสุดท้ายแต่เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์สนามนิดนึงนะคะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของนักแข่งเมื่อกี้น้ำมันมันรั่วเยอะด้วยนะคะจะได้ไม่